ผมจะเอาตัวนี้ดีไหมจะเอาตัวนี้ไหมอ่ะน้อง
เอาเป็นสุนัขไหม
ได้โอเคโอเคกำลังจะพิมพ์เลย
แบบ น่ารักเลย
เฟนครับ Official
โอเคครับผมก็คลิปนี้อัดจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็ผมได้อัดต่อเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อแบบบางคนอยากดูเป็น อี พี สอง อะไรอย่างนี้ต่อนะครับโอเควันนี้ผมจัดให้นะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรตติ้ง อี พี หนึ่ง มันจะดีหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะอันนี้คืออัดต่อเลยนะครับเหมือนน้องเฟรมเขาออกไปข้างนอกด้วยนะครับเมื่อกี้ต่อจากนั้นเอาอะไรให้น้องเขาดีอะ
อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในดิสนะตอนนี้ผมแอบฟังเขาอยู่นะ
มาตัดไม้ ต่อจากครั้งที่แล้ว
คือน้องเขาไม่ได้แบบพับหน้าจอมาดูเลยอะ
บ้านเราอยู่ไหนนะทุกคน
ผมออกเขาออกแป๊บเอาแล้วเขาไปไหนอะ
ว้าย
What the fuck น้องเฟรมหายไปไหนอะอ่าแป๊บหนึ่งนะหาก่อนมาแล้วเขามาแล้วผมจะแอบอยู่ตรงรถนะเอามาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บทางนู้นโอเค
ชึบ เอ้า ชึบ ต่อจากครั้งที่แล้วเราได้สร้างหลุมเอาไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามา
เดี๋ยวผมทักก่อนทักก่อนนะ
พาที่รักเราไปหาสุนัขดีกว่าบ้านเราดูเงียบเหงา
เอา
อยู่ไหมนี่ ฮัลโหลเอ้า หาย
เอ้ยจิ๊บ
เอ้าฟ้าหายเหรอ อยู่ไหนอะ
ผมจะแอบเขา
อ๋ออยู่นี่
เจอกันได้เออว่าไงว่าไง
ว่าไง
เมื่อกี้ได้พูดอะไรได้เมื่อกี้ได้พูดอะไรปะเออได้พูดอะไรปะ
อ่าเราไปหาสัตว์กันดีไหมเนี่ย
อะไรปะ ได้พูดอะไรปะ
อ่า เราไปหาสัตว์กันดีกว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะไปด้วยกันไหม
ได้เลยอ่าได้เลย
ได้เลยได้
จริตชิบหายเลยว่ะ
ล่าสุดที่อัปเดตนะคะทุกคนเราได้ลงมอดที่แบบสามารถพูดได้มันกดตัว N หรือเปล่าใช่ใช่เราสามารถพูดกับ monster ที่เราจีบได้คือมันเป็นตัวเสริม
ผมจะเอาตัวนี้ดีไหมจะเอาตัวนี้ไหมอ่ะน้อง
เอาเป็นสุนัขไหม
ได้โอเคโอเคกำลังจะพิมพ์เลย
แบบ น่ารักเลยมีไหมอะแถวนี้
ผมต้องหาก่อนดีกว่าหรือว่าผมจะไปแอบเสกวางไว้ไกลๆดีวะยังไงดีทุกคนอ่าไปวางไกลๆดีกว่านะผมว่า
เอ๊ะ ตามตาม
เขาตามมา
เธอชอบตัวไหนเอาเลยนะเดี๋ยวจับตัวนั้นไปสัตว์เลยก็ได้หาสัตว์เลี้ยงกัน
ผมอยากได้แมวผมชอบจิ้งจอกขาวกับแมวมากเลยอะแป๊บนึงนะ ผมมันมีพลังอ้าวมันบั๊กอะอ่าฉันฉันใช้ฉันใช้ใช้ท่าไม่ได้อะ
เธอว่าตัวไหนน่ารักก็ว่าเหมือนกันว่าตัวนั้นน่ารักเหมือนกันน่ารักเหมือนเธอเลยอะ
ฮะน่ารักเหมือนเธอก็มาวะ
เฉยวิ่งหา
ทางนี้
เธออยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไปไปคือผมต้องหาสุนัขก่อนแป๊บนึงนะ
ไหนไหน
เอางี้งี้เดี๋ยวผมว้าไปตรงนู้นแล้วก็แล้วก็ไปวาง
โอ้ยไปอันนู้น
แอบวางหมานะครับวุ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 บสุนัขจิ้งจอกนี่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  อันนี้คือจะเป็นน้องหมาที่แบบสามารถขี่ได้นะครับ นี่เลยน่ารักอ่ะเฮ้ย แป๊บนึงนะกระดูกกระดูกอยู่ไหนอะอะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หาย
เธอเออเธอ
หายเฉยเธอเอ้าอยู่ไหนอะ
เขาเขาเขาเจอแล้วเอ้ยเขาเจอแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวนี้น้องเฟรมน้องเฟรมว่าจะตกใจไงบ้างวะนี่เลย
เขาเจอแล้วอ่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวไหนอะ เอ้าอยู่ไหนเธอได้ไหมเออได้ไง
ต้องพาน้องเฟรมมาขึ้นมาก่อนนี่
ไหนอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวไหน
เฮ้ยเฮ้ย ให้มาแบบมา
เนี่ยเหรอน้องหมา
มากิน มันกิน
เฮ้ยทำไมน่ารักเหมือนเธออะ
มันกินกระดูกได้ด้วยอ่ะเป็นไง
เอาไหม เฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ย ตัวเธอเบาขนาดที่ขี่เอาหมาได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่สิ
ใช่สิอุ้มได้ไหมเนี่ยไม่ได้
ลองขึ้นลองนั่งดู
เสียใจ
นั่งดูเฮ้ยแล้วผมถามว่าให้ตั้งชื่ออะไรดีวะ
เอา เอานั่งดูเฮ้ยได้เหมือนกัน เฮ้ย
แต่เขาว่าเธอหนักนะเฮ้ยผมว่าแต่
เธอนั่งดีกว่าเธอนั่งดีกว่า
เขาว่าเธอตัว
แต่เราเดินเอง
หยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้ย เธอ ไม่เอาหรอกงั้นเธอนั่งเลยเดี๋ยวเราเดินเองก็ได้
เย็ดแค่มาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษเจน t l e แมนเฉย
ไม่ใจหรอว่าเราตัวเดียวอ่ะสัตว์เลี้ยงอ่ะ
เอ้ย ตัวนี้ชื่ออะไรดีอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรดีอะไรดี
สิเราเอาชื่ออะไรดีอ่ะ
คือผมได้หมดนะจริงๆชื่ออะไรเดี๋ยว ชูชิไหมชื่อชื่ออะไรดีชูชิเอ้ยชื่อเนี่ยชูชิ
เอ๊ะได้ชื่ออะไรอ่ะ
ชูชิ
ยูชิก็ได้นะ ตามใจเธอเลย
อืม
ได้ได้เราตามใจเธอเลย
แล้วถ้าอยากเลี้ยง สัตว์ตัว ตัวสัตว์ตัวไหนไหมอ่าผมถามก่อนดีกว่าว่าอยากเลี้ยงสัตว์ตัวไหนอีกไหมอะไรไปเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านด้วยว่ะ
เฮ้ยสัตว์ตัวไหนไหม เราตามใจเธอเลยเราไม่รู้สิแต่เธอชอบสัตว์อะไรอะตามหา
แมวชอบแมวนะครับแมวกับผมชอบแมวกับ
แมวงั้นก็ตามหาแมวกัน
คือชอบสัตว์ที่เป็นสีขาวอะแบบแมวขาวแมวอะไรเงี้ยแต่ผมชอบแมวดำมากมากเลยแล้วก็ชอบ
วิ่งหา โอ้ย หมายไวเงียงเลย
แต่ผมชอบสุนัขจิ้งจอกโหตกลงกูชอบหมดเลยไหมเนี่ยผมไม่รู้ผมชอบอะไรนะแต่ผมชอบเยอะมาก
โอ้ยอย่างไว ชึบ
อ่าเลเวลสองแล้วโอ้ผมมันเพิ่มเลเวลให้สัตว์ได้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ อุ๊ยตก
เอางี้เอางี้เอางี้ชวนไปตีมังกรไหม
เอ๊ะนี่มันหมู่บ้านที่เราเจอกันนี่
เยสเคจำได้ด้วยเหรอจำได้ด้วยเหรอจำ
ว้าว
ได้ด้วยเหรอ
จำได้หรอจำได้นี่ไงบ้านที่เราอยู่ไงด้วยกันบ้านหลังแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นผมต้องอ่า
ทำไมจำไม่ได้อ่ะมืดแล้วนะจะกลับกลับบ้านก่อนดีปะมืดแล้วนะ
ได้ได้อ่า
ได้ได้ปะมา
แล้ว อ่ะไป จำทางได้ไหมเนี่ย
เธอไวจังเลย
จำทางได้ไหมผมถามก่อนจำทางได้ไหม
จำทางได้ไหม ไม่ได้อ่ะเธอจำได้ไหมอ่ะ
แย่แล้วผมก็จำไม่ได้ว่ะเฮ้ยมาทางไหนกลับทางนั้น
เราก็ อุ้ยวิ่งอย่างไวเลย
ทางนี้หรือเปล่าว่าผมจำผิด จำไม่ผิดทางนี้แน่ๆเลยนะไอ้ทางนั้นนั่นไม่เห็นบ้านไหมโอเค
หายไปแล้ว ชึบ
ถึงบ้านแล้ว โอเคผมจะเอาชูชิเข้าไปนอนก่อนนะครับชูชิ
อุ้ยนี่ไงบ้าน
ชูชิน้องชูจิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชูชิคาบอะไรอ่ะลูก อ่าเดี๋ยวจะให้เป็นเนื้อสัตว์ได้ไหมมันกินปะ เฮ้ยมันกินมันกินได้เสียงปะ
เธอนี่ทำความจำดีจังเลยจำได้ด้วย
ไปให้นอนกันเถอะ
เราจะหาเพื่อนให้ยูชิดีไหมอ่ะ
อ่าก็ดีนะ
ชูชิเออ
ก็ดีก็ดีนะอ่าเช้าแล้ว
เราควรหาเพื่อนให้ชูชิดีปะ
ก็ดีนะก็ดีนะอ่ะพิมพ์แบบก็ดีนะ
ก็ดีนะเผื่อมันเหงาไงมาเราไปหาเพื่อนให้มันดีกว่า
ใช่ใช่ จริงๆผมอยากไปที่มังกรมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอ locate stronghold ได้ปะอ่าไกลจากตรงนี้มากๆเลยฮะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่า
เอาจะไปหาแถวไหนอ่ะเอ๊ะ
เดี๋ยวผมยังไงผมฝากชูชิ
วิ
วันนี้ฉัน มีงานด่วน ต้องไปทำ เดี๋ยวมานะอ่าเดี๋ยวมานะ
ไม่มีงานด่วนต้องไปทำเดี๋ยวมา
ฝากเลี้ยงเจ้า
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวรอในบ้านนะ
ชูชิเลยฝากเลี้ยงเจ้าชูชิเลย
ให้เขารอในบ้านใช่ไหมชูชิมันตามตามแม่ไป กลับมาดิ ยูชิชูชิ โอเคเดี๋ยว
ขี่ซ้ายขี่อ่ะ
พาชูชิกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวผมต้อง ที พีไปตรงเอ่อหนึ่งแปดหนึ่งหกแล้วก็ร้อยแล้วก็ทับลบแปด
อุ๊ย
อ่าตอนนี้ผม ที พี มาไกลโขเลยครับที่
ชูชิมันดื้อมันตามมา
อ้าว
เอ้า
อย่าบอกมาพร้อมหมาอ๋อคือนั่งหมาอยู่แล้วชูชิมันตามผมมา
ชูชิ ชูชิมันไม่ฟังอ่ะมันพาเราวิ่งมาหาเธอ
อ่า
มันพาเราวิ่งมาถึงไหนเนี่ย
งั้นไหนๆก็ไหนๆก็มาแล้วงั้นผมจะพาเขาลงไปด้วยแล้วกันนะ
แล้วชูชิพาเรามาที่ไหนเนี่ยชูชิ เอา
ไอชูชิเอ้ยถ้าชูชิเขายังเขายังนั่งชูชิอยู่ก็คือมันจะตามมานะ
โอเค เอ้า เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมผมเป็นร่างนี้อะ
ชูชิเอ้า พามาที่ไหนเนี่ยแล้วเสียงอะไรเมื่อกี้อ่ะ ฟ้าก็ผ่าเนี่ย เอ้า
ผมเป็นร่าง
เอาเธอ
เป็นเหมือน Enderman ร่างร่างอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนดูดิ
ฮะ เธอมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ทำไม
ค่ะว่าไงครับ
เขากลายเป็นอย่างนี้อะเป็นอย่างนี้
ทำไมเขากลายเป็นแบบนี้ ไม่รู้
เขาไม่น่ารักแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> น่ารักแล้วอ่าผมพิมพ์ไป
ไม่น่ารักแล้วทำไมอ่ะทำไมไม่น่ารักอ่ะ
อ้าวหายแล้วอ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลงไปเหรอ
ลืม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 ไปเถอะ
ยังไงโอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
มันคืออะไรอ่ะให้โดดลงไปเหรอ
เพิ่ง บ้าอย่าเพิ่งโดดลงไปเอานี่ก่อนกินกินนี้เข้าไป
เอ้า
กินนี้กินนี้กินนี้ก่อนอ่ากินนี้
อะไรอ่ะ
แล้วก็ผมจะให้ปืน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 เป็นปืนที่โหดโหดหน่อยนะผมว่าตายได้อะแล้วชูชีไปไหนอะ
แอปเปิลทอง
อาร์ เอ็ม จี อ่าอันนี้ไป พอไหม
อุ๊ย
ไปก่อนนะ
เอ้า ลงไป ที่ไหนเนี่ย
อ่าเมืองโลกมังกรผมจะเขียนดีไหม
เฮ้ เธอพาเขามาที่ไหนเนี่ยแล้วปืนนี่ด้วยเอามาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เห็นนั่นไหมจัดการซะ ผมขอตัดพวกนี้ก่อนนะครับ
ให้ยิงเหรอ
ใช่ฆ่ามันเลย
เฮ้ย
มังกรก็เป็นแค่เศษน้ำจิ้ม
ตัวอะไรอ่ะเอ้ยมาทำอะไร แฟนของเราไม่ได้ตายซะ
ฆ่ามันเถอะ
ถ้ามันเธอได้ สั่นให้เลย
ยิงโดนไหมเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยโดนสวยสวยสวย นิดนึง อีกนิดนึง เออยิงกันอ่ะเดี๋ยวต่อให้อีกนิดนึง อ่ะเหลือนิดนึงละฝากแล้วกันนะ ทางนี้ทางนี้ มันฮิวเร็วมากเลย สวยสวยสวยตาย ตายเถอะ ตาย
ตายแล้วเธอ
เก่งมากเก่งมาก
แล้วเธอให้เขามาฆ่าไหมอ่ะ
ภารกิจอ่าภารกิจ ความลับดีกว่าความลับ
ความลับเอ้า
<laughs> ไปมันฟึบโดดลงมาเลย แล้วชูชิผมไปไหนอ่ะเออชูชิหายไปไหนวะ
หายไปไหนอะ
ชิปหายแล้วไอหมาดื้อชูชิหายไปแล้ว
อ้าว
เราต้องเสกตัวใหม่ออกมาก่อน อ่ะ
เสียงอะไรอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะนอยนะครับแบบเขาเขาทำหายเจอแล้ว
เธออยู่ไหนอะ
อยู่บ้านอยู่บ้านดูบ้าน
เอ้า อยู่บ้านอ๋อนี่ไงนี่ไงยูชูชิ
นี่ไง ผมจะเอาลูกออกมาดีไหมเนี่ยก็ได้แล้วนะลูกเนี่ยสามคนโอเค
กินไหมไม่กินหรอกมั้ง
กินลองให้ดูให้ดูสิ
เราหาเพื่อนให้ชูชิดีปะ
เธอไว้ part อื่นนะ part นี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> คือผมต้องตัดแล้วจริงๆเพราะนี้ผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บคอมากครับทุกคนครับอันนี้คืออัดยาวมาไงมันเจ็บคอมากเลยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำอะไรอย่างนี้อีกก็บอกกันได้นะครับ
ข้างนอกฝนตกเลย เออ ฟ้าผ่าแรงมากเลยพายุเข้ามาเนี่ย
แต่ part นี้ผมว่าน้องเฟรมก็อาจจะรู้แล้วแหละตอนเนี้ยโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจะเจออยากให้ทำอีกก็
ทำอะไรดีอะฟ้าผ่าฝนเข้าอย่างเงี้ย
กดไลค์ถึงหมื่นไลค์นะครับแล้วก็บอกว่าให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับไป let's go บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ